สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการเสียงชุมชนคนไทบ้านตามสไตล์พ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่จงครับ พ้อพี่พ้อน้องคือเก่านั่นล่ะ เว้าอยู่บ้านหนองหอย ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับ มื้อนี้ก็วันที่ 2 นะครับ พฤษภาคม 2562 เมื่อวานก็เป็นวันแรงงาน ถ้าปกติเนี่ยครับ ส่วนมากมันก็เป็นมื้อหวยออกละ มื้อนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าบ้านเมืองเฮามันบ่ปกติครับ มันมีโควิดเข้ามา พอมีโควิดเข้ามาก็มี พรบ พรก. ฉุกเฉินเข้ามา พรบ. แพร่ระบาด การแพร่ระบาดของเชื้อโรคเข้ามาอีก ก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องประชาชนนี่อยู่ซักงักครับพี่น้อง <laughs> ไปบ่เป็นเลย ไปบ่เป็น บ่มีแนวสิเฮ็ด บ่มีแนวสิทำ เดี๋ยวนี้ว่าประกาศห้ามพี่น้องข้ามเดินทางไปต่างจังหวัดว่าซั่น ข้ามจังหวัด เพราะว่าเห็นพี่น้องเมื่อวานเนี่ยหลั่งไหลกันออกมาได้จากกรุงเทพฯ หยุดยาว 4 มื้อนะครับ จะให้เขาอยู่จั่งใดล่ะ มันบ่มีหม่องให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ มันบ่มีเงินบ่มีทองน่ะนะครับ เบิ่งกระทรวงการคลังก็ฮู้ว่าคนเดือดร้อนขนาดใด เงินคำกำแก้วก็บ่มี รัฐบาลจักว่าใช้เงินไปจั่งใดครับ ใช้สุรุ่ยสุร่ายไปซื้อนั่นซื้อนี่ ยามคนถามก็ฮ้ายวู้วู้วีวี เห็นบ่ ยามมันเกิดวิกฤตชาติขึ้นมา เงินสิมาเยียวยาพี่น้องประชาชนก็บ่มี ซ้ำบ่หนำยังมี สส. ยังมีพวกริ้วล้อ บอกแต่ประชาชนว่า พวกริ้วล้อของทางฝ่ายรัฐบาลเด้ บอกว่าประชาชนบ่ฮู้จักอดออม บ่ฮู้จักแพงเงินไว้ โอ้ย สิแม่นมึงเว้าแล้วบ่เบิ่งก็งอนต่อเจ้าของเนาะ รัฐบาลมึงอะเป็นรัฐบาลแท้ๆ น่ะ เอาเงินภาษีประชาชนไปใช้อะ บริหารจั่งใดคือบ่ฮู้จักอดออม คือมีแต่เป็นหนี้กับเป็นหนี้ ไอ้พวกหมู่นี้เนี่ยเว้าแล้วบ่เบิ่งเจ้าของครับ เว้าแล้วบ่เบิ่งเหตุการณ์ ไอ้พวกริ้วล้อทางฝ่ายประยุทธ์นี่นะครับ สนับสนุน สส. ผู้หนึ่งผู้หญิงนะครับ ก็ออกมาว่า โอ้ย นะครับ ไปหาฆ่าตัวตายเฮ็ดหยัง บ่ฮู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน ว่าซั่นว่า เป็นหยังบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ปกติเวียกงานการสร้างเขาก็เฮ็ดอยู่ของเขาอยู่แล้วล่ะ เขาก็มีเงินมีทองใช้จ่ายของเขาอยู่แล้วล่ะ เขาบ่งึดว่ารัฐบาลว่าเจ้าสิเฮ็ดอิหยัง ว่าแต่ให้เขาทำมาหากิน แต่พอรัฐบาลนี้เข้ามาล่ะครับ ไปตอนแรกก็พอทุเลาเบาบางอยู่ดอก เอาไปเอามาจั่งใดบอกบ่ให้คนบ่ไปหั้นมานี่ อาศัยว่าโควิดเป็นเหตุ โควิดเดี๋ยวประเทศไทยนะมันต่างกับต่างประเทศ ประเทศอื่นน่ะมันหนาว ญี่ปุ่นมันหนาวนะครับ พวกสิงคโปร์น่ะมันแออัดยัดเยียด มันบ่กว้างคือบ้านเฮานะครับ แล้วเขาก็คนต่างชาติหลาย แล้วก็ อุณหภูมิเนี่ยบ้านเฮาน่ะมันสูงกว่าต่างประเทศครับมัน40องศาพุ่นล่ะ โควิดมันอยู่ได้แค่26องศา นะครับพอเลยกว่านั้นมันก็ตาย ฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยโหนโควิดครับบ่มาเบิ่งสภาพเป็นจริงตามน้ำบ้านนอก เดี๋ยวนี้คนแตกวื่นลงมาครับผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดสั่งเด้ครับบัดนี้ ต้องเฝ้าจับตาเลยว่าผู้ใดมาจากไสชลบุรีระยองภูเก็ตนี่ระวังมองแพร่เชื้อ ผมว่านี่เอาไปเอามานี่มันสิโหนโควิดซ้ำรัฐประหารหน่อย พวกผู้นี้เป็นศรีธนญชัยครับ เข้ามาเพื่อรักษาอำนาจของเจ้าของแต่บ่มีปัญญาที่ดูแลประเทศชาติได้ ให้ประชาชน อยู่กับบ้านแต่บ่มีมาตรการเยียวยา ค่าน้ำค่าไฟจักว่าสิจ่ายสิจักบ่จ่ายเดี๋ยวเบิ่งแอปก็เป็นศูนย์เปิดเบิ่งแอป ของการไฟฟ้าแต่ว่าบิลมาบัดมีค่าจ่ายบัดเนี่ย นี่ล่ะคือมันบ่ตรงกันเอาแน่เอานอนบ่ได้ นะครับบ้าๆบอๆผีเข้าผีออก ผู้ใดเข้าไปร่วมกับรัฐบาลนี้ หรือองค์คาพยพของรัฐบาลนี้ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่เหลวแหลกมากที่สุดครับเชื่อถือบ่ได้ YouTube ของผมเนี่ย ผมเว้าเรื่องตรรกะวิบัติเนี่ยครับมันตัดออกเลยครับ มันตัดออกเลยมันบอกให้ผมอุทธรณ์ผมบ่อุทธรณ์ดอก เพราะว่าผมเว้าตามความเป็นจริงเว้าตามความเป็นมา ตั้งแต่สมัยผู้หลักพันธมิตรมามีกปปส.เป่านกหวีด นะครับมันเป็นต้นเหตุแห่งความหายนะมาถึงปัจจุบันนี้ถ้าคนกลุ่มนี้บ่ไปไล่ลื้อไล่ล้างบ่ทำลายกันให้ระบบมันเสียประเทศไทยนี่ผมว่านี่ญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นครับเกาหลีใต้กับเกาหลีใต้ครับ แต่พอหลังจากประยุทธ์เข้ามากลุ่มมวลมหาประชาชนกปปส.กลุ่มพันธมิตรเข้ามา มันบ่แม่นเกาหลีใต้ครับเดี๋ยวนี้มันมาเป็นเกาหลีเหนือ แต่ว่าอยากให้เป็นคือกันกับเกาหลีเหนือเดี๋ยวนี้คือผู้นำตาย เฮ็ดจังได๋ให้เป็นคือเกาหลีเหนือคักๆให้ซุ่มผู้นำตายเนี่ย เบิ่งบ่ครับพี่น้องเบิ่งข่าวบ่คิมจองอึนบ่ เป็นประธานาธิบดี ของประเทศเกาหลีเหนืออายุแค่36ปีครับ และเป็นคนอ้วนร่างใหญ่ ย้อนว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดบ่มีผู้ใดกล้าแนะนำ คนมันก็เลยจ่องหองอยากสูบยาก็สูบอยากกินเหล้าก็กินอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากฆ่าผู้ใดก็ฆ่า ว่าแต่ผิดใจเจ้าของ จะทดลองระเบิดนิวเคลียร์ตุ้มต่ำตุ้มต่ำยิงข้ามหัวประเทศใดกูบ่เกรงใจทั้งสิ้น เอาไปเอามาฟ้ามีตาสวรรค์ลงโทษครับ คนประเภทนี้ นี่ละประเทศไทยผมสิว่าคือกันละถ้าผู้ใดว่าเจ้าของมีอำนาจแล้วสิเฮ็ดอีหยังก็ได้ผู้ใดขัดใจจับไปฆ่าทิ่ม จับกุมคุมขัง ในเมื่อว่าคนบอกบ่ได้ก็มีแต่ผีเท่านั้นน่ะบอก ยามใดผีมันจังสิบอกประเทศไทย ว่าผู้นำซุมมื้อนี้มันใช้บ่ได้แล้ว นะครับคันอยากเป็นคือเกาหลีใต้อ่ะโอ้อยากเป็นคือเกาหลีเหนือเนี่ย ให้ไปเป็นคือกับสถานการณ์เดี๋ยวนี้ดีที่สุดเลย ผมตั้งหัวข้อเว้าไว้มื้อนี้ว่า หมดความเชื่อมั่น ศรัทธากับรัฐบาลชุดนี้ แม้สิตั้งทีมขึ้นมาใหม่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเหลียวเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้วบ่แม่นซุ่มใหม่ครับมันมีแต่ซุ่มเก่า อาจารย์วีระเว้าน้อยตอนมี ปัญหากระทบของเจ้าของนี่ล่ะแต่ตะกี้กระดาเสื้อแดงคือกันกระดาทักษิณคือกัน นะครับ แล้วผมเบิ่งว่าองค์คาพยพของพวกนี้มันจนตอกแล้วแต่เขาบ่ยอมรับเขาบ่ยอมถ่ายเทอำนาจให้กับคนอื่นเลย เพราะว่าเขาย้านเขาตาย เพราะมันเป็นกลุ่มคนที่เห็นแก่โตครับมันบ่แม่นกลุ่มคนที่คิดเพื่อมนุษยธรรมเห็นบ่บางเฟซบางไลน์บางคอมเมนต์ ที่เสนอลงไปเกี่ยวกับเด็กน้อยน้องปลายอีหยังน่ะ ที่ว่าผูกคอตายหาว่าเป็นเด็กแว้นไปเลี้ยง ไปเที่ยวเตะแล้วก็มีลูก แล้วก็บ่มีปัญญาเลี้ยงดู เลยผูกคอตาย เนี่ยเบิ่งดู ความคิดของคนนะครับ มันบ่แม่นมนุษย์คิดเด้นี่มันบ่แม่นความคิดของมนุษย์ที่มีคุณธรรมศีลธรรมเลยนี่มันเป็นความคิดของสัตว์ ที่ละว่าสิเอาชนะกันด้วยกำลัง ชีวิตถ่ายเทด้วยชีวิตจากชีวิตหนึ่งไปสู่ชีวิตหนึ่งคือสิงโตไปกินงัวกินควายนี่ คือสัตว์ไปกินกันจากถ่ายเทจากชีวิตหนึ่งไปสู่ชีวิตหนึ่งซื่อๆความคิดของหมู่นี่เป็นจังซี่ครับ ที่ผมเบิ่งตรรกะเขาเป็นจังซี่ที่ผมเว้าลง YouTube แล้วก็ มีภาพประกอบไปนำน่ะ YouTube ตัดออก ฉะนั้น ผมเลยว่า วิกฤตศรัทธาครั้งนี้มันเป็นวิกฤตยิ่งใหญ่ใหญ่หลวง ที่ประชาชนคนไทยทุกคน ผมคิดว่าเกือบทุกคนล่ะครับ 99.99% พุ่นล่ะเหลืออีกแค่ 0.1% เท่านั้นที่มีอำนาจ ดูแลและคิดแปลกหมู่อยู่นี่หรือจะเป็นพวก IO บุ พวก IO รับจ้าง IO 300นั่นนะ ที่รับจ้างเชียร์รัฐบาลรับจ้างต่อต้าน คนต่อต้านรัฐบาลนะ นั่นแหละครับ ถึงสิมีทีม เศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ แต่เบิ่งแล้วก็บ่แม่นคนติดดิน บ่แม่นคนที่แก้ปัญหาของไทบ้านได้ บ่แม่นคนที่แก้ปัญหาของชาติได้ คนที่แก้ปัญหาของชาติได้คนไปแก้ปัญหาของท้องถิ่นนั้นได้ก็คือคนในท้องถิ่นนั้นครับบ่แม่นนักวิชาการและเรียนหนังสือมา แล้วก็อยู่เทิงหอคอยแล้วมองลงมาจินตนาการไปเองว่าบ้านเมืองมันต้องเป็นจังซั่นเป็นจังซี่บ่แม่นครับ ผมมักแนวนโยบายของพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งปัจจุบันนี้เปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นนโยบายที่มองเห็นความสำคัญของคนเล็กคนน้อยคนในชุมชน ปราชญ์ไทบ้าน นักวิชาการอิสระ นักวิชาชีพต่างๆ ที่เขาได้ประสบปัญหานั่นจริง เอาคนกลุ่มนี้เข้ามาเว้า สังเกตเว้าไปในสภาครับพี่น้อง เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆหน้าอ่อนๆครับ เว้าได้โดนใจเลี่ยงคำเว้าได้ดี ผู้คนปรบมือให้แต่บังเอิญไปอยู่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็มักคือกัน แต่ว่าตบบ่กล้าตบมือย่านพลเอกประยุทธ์เคือง นี่แหละครับ ที่นักศึกษาคนรุ่นใหม่ที่เขาออกมา เขามีวิธีคิดของเขา อนาคตคือของเขา ซุ่มอยู่ในทำเนียบหรือซุ่มที่เป็นสวอยู่ในนี้รอแต่สิไปเป็นเสาหัววัดสิไปอยู่โกฏหม่องใดสิไปอยู่ธาตุหม่องใดเท่านั้น อีกบ่จักกี่ปีครับ ผมตีสูงสุดให้เลย20 ปีครับ แต่เด็กน้อยที่เขาเกิดใหม่ๆเขาหัวแต่20 ปี ต้นๆอายุของเขายังยาวนานครับ ที่เขาสิต้องดูแลประเทศไทยต่อจากกลุ่มคนที่มีอำนาจอยู่ในขณะนี้ แต่ว่ากลุ่มคนที่มีอำนาจในประเทศในไทยในขณะนี้ก็คือกลุ่มปู่สมเฝ้าทรัพย์ ห่วงสมบัติเจ้าของหลายกว่าห่วงความเป็นอยู่ของเพื่อนร่วมชาติ ฉะนั้นวิธีการคิดของเขาแต่ละคน องค์คาพยพของเขาที่คิดออกมาแล้วบ่คือมนุษย์มนาทั่วไปครับ แม้ทั้งกระทั่ง นายแพทย์ทวีสิน ที่ออกมาเว้าเรื่องคนตาย ถือว่าบ่เกินความคาดคิด แสดงว่าเขาคิดไว้แล้วว่าคนมันสิตายเท่าใด ถ้าโควิดออกมาถ้าออกพรกฉุกเฉินเข้ามา ถ้ากักให้โตคนอยู่บ้าน อันนั้นเขาคิดไว้แล้วว่าตายเท่าใดเหลือเท่าใด เขาคิดแบบเลขคณิตหรอครับ เขาคิดแบบสิ่งของแล้ว อันนี้มนุษย์เด้ครับ แม้นตั้งชีวิตหนึ่งก็บ่สมควรตาย ถึงเขาสิยากจนเป็นขอทานก็บ่สมควรตาย หน้าที่ของรัฐบาลก็คือต้องมาพัฒนา คนของชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ให้มีการศึกษา ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี สร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้ไปมาสะดวกครับ บ่แม่นสร้างความลำบากให้กับเขา ฉะนั้นมันบ่มี แนวทางใดเลยครับ ที่ไปเชื่อมั่นในรัฐบาลนี้อีกต่อไปได้ ฝ่ายค้านสิขอเปิดสภาบ่กล้าเว้า อ้างเป็นโรคโควิด สวเฒ่าสิตายนะครับ น้ำเก่านับมือตู้น้ำน้อยนับมือแหลมบ่กล้าดีเบตกับนักศึกษาเด็กน้อยรุ่นหลานบ่แม่นรุ่นลูกครับรุ่นหลานหรือรุ่นเหลนอีกต่างหาก ซึ่งเขาต้องอยู่ ในประเทศไทยนี่อีกหลายปี นะครับ80 ปีก็ว่าได้อะ หรือ60 ปีก็ว่าได้ที่เขาสิต้องมีชีวิตอยู่บวก20 ปีที่เหลือเขาอยู่เนี่ย นะครับ แต่ว่าพวกหมู่นี้ ผมตีให้สูงสุด อายุแค่20 ปีที่เหลือเนี่ยครับก็ตายเบิดแล้วครับ ฉะนั้นสิเอาความคิดของคนใกล้ตายเนี่ย มาวางแนวทางยุทธศาสตร์ชาติได้20 ปีได้จังใด เพราะผลงานที่เฮ็ดมาตั้งแต่วันรัฐประหาร57 22 พฤษภาคม 57ขออภัยถ้าจำมือผิด หลังจากนั้นมาประเทศไทยก็ drop ลง drop ลง drop ลงครับเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นเลือกตั้งก็บ่ขึ้น รัฐบาลก็ส่ำไก่ตั๋วลูก บ่มีความจริงใจต่อพี่น้องประชาชน ผู้ใดเว้าเห็นต่างแน่ก็ออกเดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิมาหาจับคนเห็นต่างเด้อผมว่าเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่ออกหน้ากะออกกฎหมายแล้วครับผู้ใดบ่ใส่หน้ากากออกนอกบ้านเนี่ย จำคุกเท่าใดแล้วไม่เกินปีหรือ2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท เนี่ย มันมีวิธีคิดที่เอาแต่เงินที่เอาแต่เปรียบประชาชนบอกให้เขาอยู่บ้านน้ำมันลดก็จริงอยู่บ่พอบ่มีคนเติมเพราะว่าน้ำมันโลกมันก็มีส่วนลดแต่ค่าไฟขึ้นแล้วบัดนี้ พอคนทวงถามในเรื่องนั้นเรื่องนี้แน่พอสนธิลิ้มทองกุลนี่ต้องยกให้ครับเครดิตสนธิลิ้มทองกุลในช่วงหลังๆนี่ นะครับเว้าถูกใจผมในเรื่องของพลังงานผูกขาด ผมก็คิดคือกันครับในประเด็นนี้ เนี่ยหลังจากออกจากคุกมาเนี่ยเราได้คิดใหม่ครับมีความคิดดี นะครับเห็นด้วยในเรื่องของการทำพลังงานผูกขาดการแปรรูปพลังงานเนี่ยผมเห็นด้วยกับสนธิลิ้มทองกุลครับผมแชร์ให้เรา อันนี้ปรบมือให้ครับ อันนี้เรื่องนี้ได้เนี่ยแต่ ส่วน นะครับ การบ้านการเมือง ที่มันเป็นอยู่ในขณะนี้ ผมว่ามันบ่มีทางสิดีขึ้นไปได้ ยกเว้นว่าโละ คนชุดนี้ออกเอาคนชุดใหม่เข้ามาเอาคนรุ่นใหม่เข้ามา คนที่มีวิสัยทัศน์มีความคิดดีกว่านี้ มันบ่แม่นว่าประชาชนคนในชาติเดียวกันขาดความเชื่อมั่นต่างประเทศเขาก็ถอนทุนครับเพราะว่าเขาขาดความเชื่อมั่นกับรัฐบาลนี้คือกัน ทำการค้าเนี่ยมันต้องตรงไปตรงมาครับมันตั๋วกันบ่ได้ดอกตั๋วดูต่อดูเขาหนีไปเลยครับแล้วผู้ใดสิไปทำการค้านำ เว้ากลับไปกลับมา ว่าวันที่3ถ้าเบิ่งได้ว่าสิให้ขายเหล้าขายเบียร์ได้แล้วก็มีคำสั่งออกมาใหม่เหรอผมเบิ่งมาหนึ่งแวบๆเนี่ยผมจะไปเบิ่งอีกว่าห้ามขายเหล้าขายเบียร์อีกเหรอ ห้ามคนเคลื่อนย้ายออกต่างจังหวัดเอาไปเอามาเนี่ยมันสิเป็นเกาหลีเหนือให้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นให้มันเป็นคือคิมจองอึนได้ไหม นะครับผู้นำ หลงอำนาจเจ้าของหลายผู้ใดมาตีมาว่าบ่ได้ เลยบ่มีคุณธรรมศีลธรรมคนบอกก็บ่ได้คนเตือนก็บ่ได้เหลืออย่างเดียวคือผีบอก ผมว่ารัฐบาลนี้เหลืออย่างเดียวคือผีบอก ถ้าพี่น้องประชาชนน่ะบอกบ่ได้เตือนบ่ได้ ถ้าผีบอกก็คือ ความมหันต์ความหายนะที่เข้ามา สู่ตัวตนของเจ้าของ นะครับ สู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ บ่อยากเว้าดอก คนบ้านนอกก็บ่มีงานทำ ฝนก็บ่ตกปีกายเนี่ยมันก็แล้งข้าวเม็ดเดียวก็บ่ได้เก็บได้เกี่ยว นะครับ แล้วปีนี้นี่ มาแล้ง ก็เบิ่งจั่งใดก็บ่ฮู้ครับ ข้าวก็ได้ซื้อกิน รัฐบาลก็ให้กักตัวอยู่บ้าน นะครับผมกักมาเนี่ย สิเข้าเป็น2 เดือนแล้วครับบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับของผมที่เคยส่งไปขายก็บ่ได้ขาย คนที่เอาของไปขายก็บ่ได้ขาย ซุมื้อเฮ็ดอีหยังครับบ่มีแนวขายครับพี่น้อง เห็นบ่ข้างๆขายปลาอีฮื้อกินแล้วครับเนี่ยปลาอีฮื้อปลาอีฮื้อแพ็คละ100แพ็คละ100นะครับเดี๋ยวผมจะลง อีกเฟซนะครับหนึ่งให้ อันนี้ปลากิโก ปลากิโกแค่กินบ่ปลากิโก <laughs> หลายปลา เนี่ยปลาอีฮื้อครับปลาหมึกเลยล่ะปลาหมึก ภาษาเก่าอีสานบ้านเฮาว่าปลาอีฮื้อ มันจักสิเฮ็ดแนวใดครับพี่น้องครับ ปกติชีวิตประจำวันของผมนี่ก็ไปทำมาค้าขายเด้ ขายของหม่องหันขายของหม่องนี้ไปเช่าพื้นที่ห้างออกงานมหกรรม ผลิตงานอยู่บ้านมีคนมาจ้างก็เย็บผ้าครับมีคนมารับก็ส่งให้ไปขาย มีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอด เงินเยียวยาบ่ต้องครับ แต่ว่าในขณะนี้รัฐบาลเนี่ยอาศัยว่าโควิดบ่ให้ประชาชนไปไส หยุดสักมักสต็อปเบิดครับพี่น้อง สหายดงเย็นอยู่ภูผาม่านเคยขายสมุนไพรได้เคยไปหันไปนี่ได้ เดี๋ยวนี้ไปไสบ่ได้ครับหักแหนงหน่อไม้ กินขี้เขียวปานแมงบงเลยเดี๋ยวนี้ นะครับ พี่น้องหลายคนทั้งบ้านละว่าก็อยู่ซื่อๆขี้แขวทั้งเทิงเฮ็ดจังได นะครับ พี่น้องนาคาพี่น้องเมืองเลยพี่น้องสารคามร้อยเอ็ดตาน้ำสารคามจักไปขายอีหยังให้เลยครับ ย้อนรัฐบาลชุดนี้เราสิให้ประชาชนเชื่อมั่นในตัวตนรัฐบาลชุดนี้ได้จังใด แล้วสสก็ยังบอกออกมาเว้าว่าให้ทำมาหากินแหน่อย่ามารอแต่เงินเยียวยาอยู่ ตั้งแต่หมู่เจ้ามานี่แหละเขาทำมาหากินบ่ได้อะ คันหมู่เจ้าบ่มาเขารวยมากกว่านี้ แล้วมาเฮ็ดให้เขาจนแล้วมาบอกว่าให้เขาทำมาหากิน แล้วยังมาสั่งสอนประชาชนบอกว่าบ่รู้จักอดออมบัดรัฐบาลน่ะมันเป็นเสือนอนกินน่ะ มันมีปัญญาอย่างแน่มันคือเป็นหนี้เป็นสิน เป็นหนี้เป็นสินก็บ่แม่นของมันครับ ประชาชนเนี่ยต้องเป็นผู้ใช้หนี้ เดี๋ยวนี้คดีคิงเกียรติกับแพ้เขาอีกต่างหาก เบิ่งดูเอาเงินใส่ไปใส่หันบ่เอาเงินภาษีไปใส่ นะครับ พ่อเป็นเรื่องเป็นเล่าว กลายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เดี๋ยวก็ว่าเป็นบุคคลธรรมดาบ่แม่นเจ้าหน้าที่รัฐ บ้าบ้าบอบอผีเข้าผีออกครับบ่แน่บ่นอนครับ ผมก็งึดอยู่ดอกคนเชียร์เขาองค์ข้าพยพของเขานี่เชียร์เขาได้จังใดซั่นเนี่ยทั้งๆที่เจ้าของเนี่ยอดอยากปากแห้ง พวกนักธุรกิจทั้งหลายที่ไปเชียร์เขาเนี่ยเป็นจังใดเดี๋ยวนี้ครับ อย่าคิดว่าธุรกิจใหญ่มันสิบ่เจ๊งเด้อครับ ใหญ่ก็กินตามใหญ่ช้างก็กินตามช้างมดก็กินซ้ำมดครับ มดกินซอช้างบ่ได้ช้างมากินทอมดก็บ่ได้ ในเมื่อว่าภาวะเศรษฐกิจมันทรุดไปทั่วหน้ามันเป็นปัญหาไปพร้อมกันเบิดอย่าคิดว่าตัวใหญ่สิรอดตัวน้อยบ่รอดตัวใหญ่ก็บ่รอดครับ นี่ล่ะคือไทบ้าน ที่เขามองปัญหาอยู่ในขณะนี้ว่า รัฐบาลเนี่ย บ่มีความสามารถแก้ไขปัญหาหรือเยียวยาอีหยังให้เขาได้แล้ว ผมว่าเงินคลังก็สิเบิดแล้วล่ะ ไอ้ที่ออกมาเว้าสิจ่ายกันตึมๆอยู่นี่คือเงินกู้เด้ที่เอามาจ่าย นะครับเงินของ อิหยังอ่ะประกันสังคมเขาไปทวงถามก็บ่ได้ การบินไทยล่มละลายเจ๊งแล้วเจ๊งอีกยังสิไปซอยเขา นี่ปัญหามันแก้บ่ถูกจุดแล้วครับ มีวิธีทางเดียวก็คือเฮ็ดจั่งใดให้รัฐบาลนี้ออกไปซะ พี่น้องประชาชนเว้าซอยกันบอกซอยกัน ให้เขาลาออกไปซะ อย่าให้เขาอยู่อีกต่อไปเถาะเหลือโตนคนแน่ถ้ามีความเป็นมนุษย์อยู่ นะครับ ผมเองก็เป็นคนไทบ้านธรรมดาเนี่ยแหละบ่มีฤทธิ์สงอิหยังดอกฤทธิ์เดชอิหยังดอก มีแต่ปากนี่แหละ นะครับ พอได้เว้าได้จา นะครับแทนพี่แทนน้องที่เพิ่นเขาเดือดร้อนที่เพิ่นเว้าบ่เป็น ก็รายการผมนี่แหละถ่ายทอด ไปสู่รัฐบาลไปสู่สังคมให้คนอื่นได้รู้ได้เห็นว่า เดี๋ยวนี้ไทบ้านมันเดือดร้อนแล้วครับ ทำมาหากินบ่ได้แล้วครับ มันสิอดตายแล้วครับ ขอความกรุณารัฐบาลชุดนี้ลาออกซะครับ ปล่อยให้คนรุ่นใหม่เขาเข้ามาบริหารจัดการซะ อย่างขี้ร้ายประวัติศาสตร์ก็สิได้จารึกไว้ว่าองคุลิมานกลับใจแล้วเด้อ เดี๋ยวนี้ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วครับ บ่อยากให้ว่ารัฐบาลชุดนี้กลายเป็นปีศาจที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ได้ทำความยาก อดอยากปากแห้งได้ ทำความลำบากกากกรรมให้กับพี่น้องประชาชนได้สร้างเวรสร้างกรรมให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ในสมัยช่วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีอำนาจอยู่นี่ ผมบ่อยากให้ประวัติศาสตร์จารึกไว้จังซั่นครับโดยความปรารถนาดีของไทบ้าน ที่มีต่อผู้มีอำนาจในประเทศไทย ใส่สติปัญญานะครับ ขอให้ระงับยับยั้งในการแก้ประกาศพรกฉุกเฉิน ประกาศยกเลิกซะครับ วันที่ 15 เนี่ยประกาศยกเลิกซะนะครับ แล้วก็อยู่กับโควิด ให้ปลอดโควิด บ่ใกล้โควิด วิธีการใดให้ไปจั่งซั้น พอให้เขาได้หายใจแหน่จักหน่อย พอได้เขาได้มีหม่องทำมาหากินแหน่จักหน่อย ตลาดนัด ตลาดเช้า ตลาดแลง พอให้เขาได้เปิดแหน่จักหน่อยครับ อย่าให้เขาอยู่จั่งซี้เถาะ อดตายแท้ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามครับ รายการเสียงชุมชนคนไทบ้าน ตามสไตล์พ่อใหญ่ณรงค์ เว้าได้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ